วันนี้เราจะมาเจาะลึกกันในโลกของการปลูกพืชในกระถางกันนะครับ ซึ่งต้องบอกเลยว่านี่เป็นทางออกที่ดีมากๆเลยสำหรับใครก็ตามที่ฝันอยากจะมีสวนเป็นของตัวเอง แต่ว่ามีพื้นที่จำกัด เป็นกิจกรรมที่ใครๆก็ทำได้ แถมยังให้ผลตอบแทนที่น่าทึ่งมากๆเลยครับ
เคยรู้สึกแบบนี้ไหมครับ อยากจะปลูกผักสวนครัว ปลูกดอกไม้สวยๆ แต่พอมองไปรอบตัวก็เจอแต่พื้นปูน หรือมีแค่ระเบียงเล็กๆ ปัญหานี้เป็นเรื่องที่คนเมืองเจอเป็นประจำเลยครับ และวันนี้เรามีคำตอบที่น่าสนใจมากๆมาให้ครับ
ในส่วนแรกนี้เรามาดูกันก่อนเลยนะครับว่าทำไมการปลูกพืชในกระถาง ถึงไม่ใช่แค่ทางเลือกสำหรับคนไม่มีที่ แต่มันคือวิธีการปลูกที่มีประสิทธิภาพสูง แล้วก็เต็มไปด้วยข้อดีในตัวของมันเองเลยครับ
โอ้โห ประโยชน์ของการปลูกพืชในกระถางนี่มันน่าทึ่งจริง ๆ นะครับ ไม่ใช่แค่เรื่องการประหยัดพื้นที่นะ แต่เราสามารถควบคุมทุกอย่างได้แบบเป๊ะๆเลย ไม่ว่าจะเป็นดินน้ำหรือปุ๋ย ซึ่งนั่นก็หมายความว่าเราจะได้ผลผลิตที่มีคุณภาพสูงขึ้น แถมยังประหยัดค่าใช้จ่ายไปในตัวด้วย ที่สำคัญที่สุดเลยก็คือ พื้นที่เล็กๆ ข้างหน้าต่างหรือตรงระเบียง สามารถกลายเป็นทั้งแหล่งอาหาร แหล่งรายได้ แล้วก็เป็นมุมสวยๆให้เราได้ชื่นใจในเวลาเดียวกันเลยครับ
เอาละครับ พอเห็นประโยชน์กันไปแล้ว หลายคนคงอยากจะเริ่มลงมือทำกันแล้วใช่ไหมครับ งั้นมาดูกันเลยว่าอุปกรณ์เริ่มต้นที่จำเป็นเนี่ยมีอะไรบ้าง ซึ่งบอกเลยว่าหลักๆ แล้วมีแค่ สาม อย่างเท่านั้นเองครับ นั่นก็คือ ต้นพืช กระถางและดินครับ
สำหรับมือใหม่เนี่ย การเลือกพืชที่ปลูกง่ายๆ แล้วก็ทนทานเป็นสิ่งสำคัญมากๆเลยนะครับ ลองเริ่มจากสมุนไพรอย่างโหระพาหรือสะระแหน่ที่โตเร็ว หรืออาจจะเป็นผลไม้เล็กๆ อย่างสตรอเบอรี่ มะนาวหรือมะเขือเทศก็ได้ ส่วนใครที่ชอบดอกไม้สวยๆนะครับซินเนียกับดาวเรืองก็เป็นตัวเลือกที่ยอดเยี่ยมเลย เพราะพืชพวกนี้จะให้ผลตอบแทนเร็วทำให้เรามีกำลังใจที่จะปลูกต่อไปครับ การเลือกกระถางนี่ก็เหมือนกับการเลือกบ้านให้ต้นไม้เลยครับ ถ้าเป็นกระถางดินเผาเนี่ยก็จะช่วยให้รากได้หายใจสะดวก แต่อีกด้านหนึ่งดินก็จะแห้งเร็วกว่า ในขณะที่กระถางพลาสติกจะเก็บความชื้นได้ดีกว่า แต่ก็ต้องคอยระวังเรื่องการระบายน้ำหน่อย การเลือกที่เหมาะสมที่สุดก็ขึ้นอยู่กับชนิดของพืชแล้วก็สไตล์การดูแลของแต่ละคนเลยครับ
และหัวใจที่สำคัญที่สุดเลยก็คือดินครับ ดินที่ดีเนี่ยแหละคือรากฐานของความสำเร็จเลย ลองนึกภาพตามว่าเป็นสูตรอาหารง่ายๆนะครับ เราใช้ดินร่วน สี่สิบเปอร์เซ็นต์เพื่อให้ธาตุอาหาร ทรายหยาบ สามสิบเปอร์เซ็นต์เพื่อช่วยเรื่องการระบายน้ำ และอินทรีย์วัตถุอีก สามสิบเปอร์เซ็นต์เพื่อกักเก็บความชื้น ส่วนผสมที่ลงตัวแบบนี้จะทำให้ต้นไม้ของเราเติบโตได้อย่างแข็งแรงแน่นอนครับ เอาละครับ ตอนนี้เรามีครบทั้งพืช กระถาง และดินแล้ว ก็มาถึงขั้นตอนการปลูกกันเลย ในส่วนนี้จะแนะนำขั้นตอนหลักๆ ตั้งแต่การเตรียมกระถางไปจนถึงการดูแลเบื้องต้นกันครับ
การปลูกนี่ง่ายกว่าที่คิดเยอะเลยนะครับ แค่ทำตาม สี่ ขั้นตอนนี้เท่านั้นเอง เริ่มจากเตรียมกระถางให้พร้อม จากนั้นก็นำต้นไม้ออกจากกระถางเดิมอย่างเบามือนะครับ แล้ววางลงในกระถางใหม่ เติมดินให้เต็ม และสุดท้ายก็รดน้ำให้ชุ่ม เพื่อช่วยให้ดินกับรากเข้าที่กัน เป็นกระบวนการที่ตรงไปตรงมามากๆเลยครับ
มาถึงเคล็ดลับที่สำคัญที่สุดสำหรับมือใหม่แล้วนะครับ เรื่องการรดน้ำเนี่ยเป็นสิ่งที่คนทำพลาดกันบ่อยที่สุดเลย แต่ถ้ารู้กฎข้อนี้ข้อเดียวนะครับ การดูแลต้นไม้จะกลายเป็นเรื่องง่ายไปเลย
เทคนิคง่ายๆ ที่เรียกว่าการทดสอบด้วยนิ้ว สอง นิ้วเนี่ยแหละครับ คือเคล็ดลับสำคัญเลยที่จะช่วยป้องกันการรดน้ำมากเกินไป ซึ่งเป็นสาเหตุหลักที่ทำให้ต้นไม้ตายเลยนะครับ แค่ใช้นิ้วจิ้มลงไปในดินลึกประมาณ สอง นิ้ว เพื่อเช็คความชื้นก่อนจะรดน้ำทุกครั้ง ถ้าดินยังชื้นอยู่ก็ยังไม่ต้องรดครับ ง่ายๆ แค่นี้เอง นอกจากการรดน้ำแล้ว การให้ปุ๋ยก็เหมือนกับการให้อาหารเสริมให้ต้นไม้ครับ เพียงแค่เราให้ปุ๋ยน้ำทุกๆ สองถึงสี่ สัปดาห์ ในช่วงที่ต้นไม้กำลังโต ก็จะช่วยให้พืชได้รับสารอาหารที่จำเป็นอย่างครบถ้วน และก็เติบโตได้อย่างสวยงามเลยครับ
เรามาต่อกันที่ส่วนสุดท้ายนะครับ ซึ่งจะเน้นไปที่ความสำเร็จในระยะยาว การแก้ปัญหาต่างๆ ที่อาจจะเกิดขึ้น แล้วก็ผลตอบแทนที่น่าตื่นเต้นจากการปลูกพืชในกระถางนี่แหละครับ
ไม่ต้องกังวลไปเลยนะครับ ถ้าเจอปัญหา เพราะว่าส่วนใหญ่เนี่ยมันแก้ไขได้ง่ายมาก อย่างเช่น ถ้าเห็นใบเหลือง นั่นก็มักจะเป็นสัญญาณว่าเราอาจจะให้น้ำมากเกินไป จนรากเริ่มหายใจไม่ออก การที่เรารู้สาเหตุแล้วก็วิธีแก้ปัญหาที่ตรงจุดแบบนี้จะช่วยให้ดูแลต้นไม้ได้อย่างมั่นใจมากขึ้นครับ ประโยคนี้สร้างแรงบันดาลใจได้ดีมากๆเลยครับ มันแสดงให้เห็นว่าการปลูกพืชในกระถาง ไม่ใช่แค่งานอดิเรกนะ แต่สามารถพัฒนาไปสู่สิ่งที่ยิ่งใหญ่กว่านั้นได้ จากจุดเริ่มต้นเล็กๆ ก็สามารถกลายเป็นธุรกิจที่สร้างรายได้แบบจริงจังได้เลย
นี่คือตัวอย่างที่เป็นรูปธรรมมากๆเลยครับ จากกรณีศึกษาพบว่าแค่การปลูกสมุนไพรบนระเบียงเล็กๆ ก็สามารถสร้างรายได้เสริมได้ถึงเดือนละ สองพัน บาทเลยนะ เป็นการแสดงให้เห็นว่าแม้แต่พื้นที่จำกัดก็สามารถเปลี่ยนเป็นเงินได้ครับ
แล้วถ้าเรามีพื้นที่มากขึ้นอีกหน่อย อย่างสวนหลังบ้านเล็กๆนะครับ การปลูกผลไม้ในกระถางก็สามารถสร้างรายได้สูงถึง ห้าพัน บาทต่อเดือนเลยทีเดียว นี่แสดงให้เห็นถึงศักยภาพในการขยายขนาดของกิจกรรมนี้ได้เป็นอย่างดีเลยครับ
และสุดท้ายนี้คำถามที่น่าสนใจก็คือ เมื่อรู้ทั้งหมดนี้แล้ว ต้นไม้ต้นแรกที่จะเริ่มปลูกคืออะไรครับ แม้ว่าคำตอบจะเป็นอะไรก็ตามนะครับ การได้เริ่มต้นนี่แหละคือสิ่งที่สำคัญที่สุดแล้วครับ